ค่ะพี่น้องชาว ที่ติดตามช่องชีวิตชนบทอีสานมื้อนี้สิมาต้มปลาหลดค่ะ ตั้งหม้อน้ำร้อนแล้ว เอาตะไคร้ หอมแดง เดี๋ยวเอาเครื่องลงก่อนค่ะมื้อนี้ได้ปลาหลดมาต้ม ปลาหลด บ้านเฮาค่ะเพิ่นสา ซื้อมาเมื่อวานเอาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วสิต้มปลาหลดให้เบิ่งค่ะ อันนี้แม่นบักกอกค่ะบักกอกใส่ช่องฟรีซไว้ บักกอกใส่ช่องฟรีซไว้มันสิเป็นจั่งซี้มันสิออกส้มแซ่บ ค่ะ หม้อใส่เครื่องค่ะ มีข่าตะไคร้ ใบบักกรูด เอาพริกสดตำลงนำ กระเทียมหอมแดงค่ะแล้วก็บักกอก ใส่บักกอก3หน่วย แล้วก็มี มะขามเปียกพร้อมเดี๋ยวถ้าหม้อมันเดือดค่ะแล้วเราเอาปลาหลดลง ปลาหลด ได้มามื้อคืน แต่มื้อคืนมันมาดึกเลยบ่ได้ต้มก็เลยใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวหม้อเดือดเราจั่งเอาปลาลง หม้อฟดแล้วค่ะทีนี้เอาปลาลง เราเอาน้ำใส่หลายจักหน่อยค่ะเพราะว่าปลาหลดนี่มันอยากเปื่อยยาก ปลาลงไปเลย อันนี้เป็น ปลาหลดบ้านนะคะเพิ่นไปสามา เพิ่นไปสาเพิ่นขายให้ บ่แม่นปลาหลดเลี้ยง เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนค่ะให้มันไปเปื่อยก่อน หม้อต้มปลาหลดฟดแล้วค่ะ เอา ใบนี่ใส่นำอยู่บ้านมีค่ะใบ เพิ่นว่าใบชูรสเพิ่มรสชาติลงไปใบชูรส แล้วก็อันนี้ ใบกะเพราแต่มันมีหลายสูตรค่ะบางคนบ่ใส่กะเพราก็ได้บางคนบ่มักกินก็ใส่แนวอื่น อาจสิใส่ผักอีตู่ มันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันบ่คือกันเอาไว้ ปล่อยไว้ก่อน หอมนี่แล้วแต่ผู้มักค่ะบางคนบ่มัก อันใดก็บ่ต้องใส่มักอันใดก็ถิ้มลงบ่มีสูตรผิด เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ซิมเบิ่งแล้วรสชาตินี่มันออก เผ็ด ออกนัวออกส้มส้ม ส้มบักกอก บักขามนำหน่อยหนึ่ง สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว ปลาเปื่อยแล้ว ตักเลย ตักเหอะมาพร้อม
จะต้องเกี่ยวปลาเหยื่อถึงติดแน่น
ปลาหลดบ้านจ้า
เหยื่อที่เหลือจะ
ปลาหลดบ้านเขาเจ้าไปสามา
เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ เพราะปูมันไม่เลือกกินครับ มันกินทุกอย่าง เหยื่อชั้นดีคือปลาทู ปลาอีโต้อ่อน มันไขมันเยอะและตัวถูก ปลาสองชนิดนี้เป็นปลาที่คนไม่ค่อยชอบกินนะครับ เพราะไขมัน ไขมันเยอะและกลิ่นแรงด้วยนะครับ แต่ว่า
หอมห่วยๆ ถ้าผู้ลางคนเพิ่นมักยอดบักขามอ่อนก็ได้ค่ะ ความส้มแล้วแต่ผู้มัก แต่อันนี้ใส่บักกอก บักกอกนี่ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เวลาเรามากินมันยังสิรสชาติอยู่คือเก่า เสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อย น่ากิน ซิมแล้วค่ะ แซ่บ เรียบร้อย ต้มปลาหลดบ้าน รสชาติแซ่บขนาด